สวัสดีสมาชิกครับชวนชม BM 318i นะครับคันนี้สภาพสวย1ใน100นะครับมือเดียวป้ายแดงมาฝากสมาชิกที่ชอบ BM นะครับคันนี้ E46 นะครับเครื่อง 2.0 ออโต้ตัว Top ปี 2003 เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับไมล์ 130,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับไมล์น้อยมากๆแต่ปี 2003 นะครับรถดูแลสภาพมาดีรถสีดำสวยๆเลยนะครับเงางามเงาดำดุแบบนี้สนใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับรถอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะครับ 149,000 บาทครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยครับจัดส่งได้ทั่วไทยรถไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบสีสวยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับมีเบาะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับมีม่านหลังมี Memory Set มี Cruise Control ภายในสวยเบาะหนังสภาพงามๆเลยนะครับพวงมาลัย multifunction center lock Airbag ABS Disc Brake นะครับรถสวยสุดๆนะครับมีม่านหลังนะครับชมดูก่อนเช็คดูได้เลยนะครับรถสภาพแบบนี้นะครับอยู่มีนบุรีโทรเจรจาสอบถามไลน์ได้ติดต่อได้ขอรูปขอคลิปวิดีโอคอลได้เลยครับการันตีการจัดส่งทั่วไทยรับประกันการจัดส่งทั่วไทยนะครับคันนี้พี่ชายผมดูแลนะครับใครที่สนใจก็โทรเจรจาสอบถามได้เลยรถสภาพใหม่มากๆนะครับตัวจริงนี่งามๆเลยครับหล่อๆแน่นอนสำหรับรุ่นนี้ 318i E46 นะครับมือเดียวป้ายแดงปี 2003 เป็นตัว Top เครื่อง 2.0 ออโต้เบนซินนะครับไม่เคยติดแก๊สครับไม่เคยติดแก๊สน้ำมันล้วนมาโดยตลอดไมล์แท้ 133,000 กิโลเมตรรถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับไมล์น้อยมากๆนะครับนับดูได้เลยเฉลี่ยตั้งแต่ปี 2003 มาจนปัจจุบันนะครับนี่เลยครับฝากไว้พิจารณาสนใจมาชมดูก่อนมาเช็คดูได้รถสภาพงามๆแบบนี้ชมเลยครับทดลองขับได้เลยรถอยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพติดต่อได้ตลอดบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับใกล้ๆก็กับขับส่งนะครับไกลๆก็อาจจะขึ้นรถเทรลเลอร์ไปนะครับหรือขึ้น slide on ไปนะครับก็ขึ้นอยู่กับรายละเอียดในการเจรจาพูดคุยนะครับ 149,000 บาทครับรถสวยๆสภาพหรูๆดูดีมีระดับ BM ตัวนี้งามมากๆนะครับฝากไว้พิจารณาใครชอบ BM มาแล้วครับหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับตามแฟนเพจแฟนคลับใน YouTube นะครับมีคนรีวิวเยอะแยะอะไรหาได้ปกติทั่วไปแน่นอนนะครับสำหรับ BM บ้านเราอู่ BM เยอะครับอะไรเชียงกงมีอะไรอู่ก็มีอะไรศูนย์ก็มีก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมที่สำคัญรถมือสองคือความเข้าใจและเราก็คัดเช็คเก็บงานดูแลระบบมาเรียบร้อยสวยมาตั้งแต่ตอนคัดแล้วนะครับและคันนี้ก็สวยมาตั้งแต่เจ้าของเดิมอยู่แล้วครับดูแลสภาพมาดีมากๆนะครับมือเดียวนะครับนี่มือเดียวไมล์น้อยมากๆนะครับแสนต้นๆเพียงเท่านั้นฝากไว้พิจารณาสนใจโทรได้ติดต่อได้ตลอดมาดูรถทดลองขับมีนบุรีขอรูปขอไลน์ขอพิกัดกันได้เลยครับรถสวยๆแบบนี้ฝากไว้พิจารณาสวยจริงไม่จกตาแน่นอนนะครับคันนี้เป็นสีดำนะครับสีดำรถสวยๆมากๆก็ฝากไว้ด้วยกับคันนี้ 318i E46 มือเดียวป้ายแดงครับ